แม่นจ้ะ ผสมเอาเป็นตาสองตาสิบตาสารพัดอย่าง
ป้าเอาไข่หนูใน100
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมอ้ายหཾเดชอุดมนะครับมื้อนี้ ว่าจะมาซื้อ
แม่น
โอ่ง
เขาสั่งหนู
นะครับ ไป แต่งสวนนะครับ
ได้อยู่บ่
มาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ
เขาสั่ง 50ฟองจ้ะแต่หนูจะเอาไป100
เบิ่งว่า
อันใหญ่ป้าขายหมดแล้วเหลือแต่ฟองน้อย เอา
ตัวนี้
บ่ทันมาจักสิมาอยู่
เพิ่นไปซื้อร้านหยังก็คือป้า
ใช่ค่ะ
นี่ร้าน
ร้านลุงเหรียญโอท็อป
ร้านลุงเหรียญโอท็อปอยู่บ้านดอนสะห้องนะครับตำบลเมืองเดชอำเภอเดชจังหวัดอุบลเฮาเด้อครับ ของเพิ่นหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่ง
ว้าย ยายไม่มี
หลายนะ
บ่มี
อ๋อ
เขาลอตเตอรี่มาเบิดเช้าก็มีแต่
เบี้ยเหลือบ่ เหลือบ่แบ่งลอยเหลือบ่ นั่งเอาไปจักบาทบ่ อันนั้นเมื่อกี้จ่ายค่าเตาเบิด จ่ายค่าเตาเบิดเมื่อกี้
โอ้
ไม่หนาวแหละ ขายยังเนี่ย
ขายแต่ลอตเตอรี่นี่เอาไข่ไปให้เขา เจ้าเหล็กไปส่งเขานั่น
ขายเบิดอยู่บ่แต่ละมื้อ
เบิดอยู่ดอกแต่ว่างวดนี้สิขายยากแน่อยู่
ขายลอตเตอรี่นำบ่ครับนี่
จ้ะ
โอ้งวดนี้มีตัวใดที่เด็ดๆอยู่บ่
เบิดแล้วเลขดัง
โอ้
เด็กดังมายัง
เลขดังเบิดแล้วเพิ่นว่า มันดังตัวใดครับงวดนี้ครับ
ดัง เลขของอันนั้นแตงโม
โอ้แตงโม 37นั่นบ่
37 แม่นน่ะ37 38 39
37 38 39ครับเพิ่นว่า เนี่ย
37นี่คืออายุ
คุณยายนะครับเจ้าของร้านเพิ่นเด้อ
แม่นน่ะอายุเพิ่น
นี่ครับป้าครับเจ้าของร้านเพิ่นขออนุญาตถ่าย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แม่นน่ะก็ซื้อ37 38 39
โอ้
ยังแต่เลขวันเกิดเพิ่นเด้
สำหรับแนวแต่งร้านนะครับพี่น้อง
ยังแต่13บ่ได้ออกวันเกิดเพิ่น
แต่งครับสำหรับพวก ใดที่มักแต่งร้านกาแฟจังซี่นะครับนี่หมวกนะครับ
อืม
ใส่น้องตาเบิ่งมีหยัง ซ่อนโอ้ซ่อน
คนบ่ค่อยมีดอกแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆไปบ่
นี่ตาตัวนี้ นี่จับขึ้นเบิ่งแล้วลูกนี่
คนขายบ่ซื้อ
นี่เพราะว่าไปเฮ็ดโคมไฟนี่ไปเฮ็ดโคมไฟน่าจะงามนะนี่บ่ตัวนี้ไหม นี่เป็นกระซุ่มงุ่มบ่หรือหยังเขาเอิ้นหยังนั่น โอ้นี่เอาไปแต่งโคมไฟน่าจะงามผมว่าครับนี่ ใส่โคมไฟบะ
มันเป็นแนวแทนโคมไฟตัว
อืม
แม่นี่เขาจะเอาย้อนลงเขาก็เอาโผใส่อุ้ย
โอ้
เขาก็เอาโผใส่นี่เห็นบ่
เออ
นี่
ตัวนี้หลายปานใดถามป้าเบิ่งราคาหลาย
180
ฮะอ๋อ 180 บาทพี่น้องนี่
180 นี่ราคา ราคาเพิ่นเขียนไว้อยู่
180 ครับ180 บาท ตัวนี้ถาด
โอ้ อันนี้คืองามเลยนี่ นี่หยังนี่
มันคล้ายๆเป็น
ขันดอกไม้บ่
เออเป็นขันดอกไม้
โอ้ขันดอกไม้เนาะ
เขาเอิ้นผ่านจ้ะ
ขันดอกไม้
ผ่านบ่
เอาผ่านบ่ป้า
โอ้ผ่าน <laughs> โอ
ตัวนี้จัก้บาทป้านี่
199
โอ้199อืม
นี่199กันนี่199
199
ตามสบายเลยค่ะ
แบบงามเลย
เป็นกระซุม
มีหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้ก็ซุ่มน้อย
กระซุมหน่อย
กระซุ่มน้อยไปใส่โคมไฟเนาะป้าเนาะ
โคมไฟค่ะโคมไฟ
นี่ครับเอาไปใส่แบบนี่โคมไฟ แบบสวยเลยครับ
แบบสวย
ครับ
ดูไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตะกร้า
อืม
อันนี้ก็งานโอท็อปนะคะเนี่ย
แค่
ชิ้นเดียวในโลก
ใส่บังกันนะป้างามอยู่เด้อนี่
สารอีกลูกหนึ่งก็จะไม่เหมือนกัน
โอ
อืม้
คล้ายๆกันแต่ก็จะไม่เท่ากันก็จะไม่เหมือนกัน คนแก่ทำได้ค่ะ
อืม
รุ่นนี้สวยงามค่ะ
โอ้
อื
จักบาทนี่
ม
ของบ้านเรานะ300
300โอ้ย
อืม
แน่นดีเนาะ
ค่ะ
โอ้ตัวนี้ก็งาม
300ครับ งามอยู่พี่น้องละเอียดดีงามอยู่ครับ
แม่นเอาถือเอาใส่
ครับ
ไปจังหันก็ได้เลยนี่
แม่นนะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าบ้านเบนค่ะ
บันเบนนี่บ่
แม่นจ้ะ
มันเป็นทุ่งศรีอุดมบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอา
เพิ่นเป็นคนสานบ่
แม่น
โอ้
อ๋อ
บ้านป่าได้อยู่หั่น
เพิ่นจะมีหลายคนค่ะหลายคนเพิ่นเฮ็ดได้
โอ้อยู่ในบ้านเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้
หลายคนทำได้บ้านเบน
โอ้เฮ็ดงามเนาะ
อืม
สินค้าเพิ่นจะงาม
โอ้ แน่นดีนำ
แม่เอาไปใส่ขา
เห็นเขาเจ้าเคยซื้อไปจังหันไปวัด
<laughs> พูด
แม่นแม่นแม่น
สีใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็มีอยู่
แม่น บางคนเพิ่นก็เอารุ่นนี้
อืม
เห็นหน้าเพิ่นเอาไปวัด
ของเพิ่นหลากหลายพี่น้องผู้ใดมักแต่งบ้านแต่งสวน
เออมาเลย
<laughs> เอาไปแต่งได้ครับนี่ผมก็มาเบิ่งคือกันมื้อนี้ครับไปเบิ่ง ว่าสิมีแนวใดได้กลับบ้านเอาไป
แต่งได้สารพัดอย่าง
แต่งในสวนนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าโตกแม่นบ่
ค่ะเพิ่นเอิ้นขันโตกจ้ะ
โอ้ขันโตกเนาะมันมีอันน้อยอันใหญ่นำเด้นี่
ค่ะ
เอาไปกระบวย
เดี๋ยวมาเบิ่งขันโตกจังพี่เบิ่งละแม่นี่มันจักบาท ป้า
ค่ะ
ขันโตกอันละจักบาทครับ
650
อื
300 อันเล็ก
ม
อันไหน300นี่บ่
นี่จ้ะ
มี300
อืม
ตัวนี้จักร้อย
อันนี้น่าจะ600
600เนาะตัวนั้น
ค่ะ
อันตัวนี้850
850 ค่ะ
อันใหญ่
ใส่เบิ่งความงาม
งามอยู่
โอ้งามอาจจะย้อนแสงนิดนึงเด้อพี่น้องเบิ่งบ่ค่อยนี่ปานใด
ต้องหันต้องแนมไป
หวายเป็นบ่
แม่
ฝั่งนั้น
หวายบ่
ค่ะขันโตกไว้ค่ะ
หวาย
ย้อนแสง เดี๋ยวสิยับมาทางพี่พี่น้องมันย้อนแสงบ่เห็น อืม
อันนี้ก็จะสวย อันนี้ไม่แพง
โอ้
อืม
อุ้ยอันนี้ละงาม
300 300อันนี้
โอ้ตัวนี้ 300
ตัวนี้ 300
300
อืม หลากหลายแห่งพี่น้องของเต็มร้านเลย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
เขาซื้อไปไว้อันใจอันที่ได้เวลาที่เอาไปกินข้าวในสวน
ต้อง
แม่นมันจะงามเนาะ
อันนี้
แต่มื้อนี้เพิ่นว่าสิมาเอา
บรรยากาศ
โอ้ เนาะโอ้ นะจ้ะ
ไม่ได้ค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หนูก็ได้อันเดียวเหรอลูก
นะครับพวกโอ่งไห
ไม่เอาไปใส่
แนวปลูกต้นไม้พี่น้อง
แต่หนูนั่นบอกแม่บ่ให้คนทำเลย
ตะเกียบเอาลูกเอาไปหยังเนาะสองคน แต่นะ
ก็ผมมาติน
แต่หาเก่า
ชงกาแฟ
แม่เพิ่นเดี๋ยวเพิ่น แต่หาเบิดกับแม่มาแม่เพิ่นเป็นตัวอย่างงานนี้เลย
เห็นกระบวยหน่อยบ่ล่ะลูกน่ะอยู่ในหัน
เห็นบ่เห็นบ่ลูก
กระบวยหน่อยนี่น้อย
ตุ๊กตาดี
มันมีกระบวยหน่อยนี่น้อย ค่ะเอาตัวอยู่บ่
ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เขียนราคาเนาะ
ดี
กระบวยหน่อยที่
จะเป็นของฝาก อันนี้ของน้องต้นของน้องต้นบ้าน
ใส่ครับเบิ่งละป่า อืม
บ้านอีหยังวะ
กระบวยหน่อยพี่น้องเป็นของฝาก
บ้าน
คล้ายๆเป็น OTOP เนาะพี่ของ OTOP ไปซะเนาะป่าเนาะ
น้องต้นเพิ่นเฮ็ด
อืม
นี่ก็อีกแบบนึง
บวยเล็ก
อืมแบบนี้ก็งามนะกระบวยหน่อย อันนี้จักบาทละป่าหน่อยๆนี่
50 บาท
50 บาทจ้า
อืมเป็นตาฮักดีนะ
เป็นตาหักเอาไปแกงกะโอ้
โอ้
ก็จะมีของชำร่วยก็มีค่ะของชำร่วยก็จะเป็น
<laughs> เออ
เป็นแค่
แค่นเป็นพวงกุญแจค่ะ
เป็นขาแขนนะคะ
อืม
มีโหวมีแค่ เป็นชำร่วย ของหน่อยค่ะ ดูไป อันไม่คานก็สิมากตัวนี้แล้วค่ะแม่ค่ะ คุ้มให้เฮ็ดคุ้มให้เพิ่นเฮ็ดงามงามค่ะ
อืม
อันนี้ของบ้านเม็งน้อยเฮ็ดให้จ้ะ
เป็นเม็งน้อย
แม่นค่ะ
อืม
เล็กน้อยไม่ไง
งาม
เม็งน้อยนี่อันตำบลใดฮึอำเภอเดชเฮาอยู่บ่
เด็กน้อย
เอาพอดี
บ้านกลางอยู่บ่ฮึไปทาง
เป็นกลางเป็น
โอ้
พุ่นนั่นล่ะ
กลาง
บ้านกลางโอ
ไปทางนั้นไปทาง้นั้นล่ะค่ะไปโซนน่ะ
ตำบลกลางเนาะอำเภอเดชเฮาเนาะ
เม็กน้อยเม็กใหญ่ไปทางนั้น
อืมจักบาทละป่านี่
คุ้มให้เพิ่นเฮ็ดให้ อันนี้เหรอคะ
ครับ
ห้วยบ่ขายถูกเด้นี่180 บาทเพิ่นได้จังสิขาย
180 มันเป็นงานฝีมือพี่น้องครับ
<laughs> คุ้มให้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นบ่อยากเฮ็ดเพราะว่ามันน้อย
อืมครับอืม
มันยากมือเพิ่นนะ
แต่ว่าก็ต่อเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นใจดีอยู่ครับต่อเพิ่นเลยมีเงินส่ำใดก็บอกเพิ่นนะ
เอาบ่ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันคุยกันได้
ใจดี เจ้าของร้านเพิ่นใจดีอยู่
คุยกันได้ค่ะ
ตัวนี้กับคุณยายนะครับแต่คุณตาเพิ่นอยู่หลังบ้านบ่
แม่นค่ะ
อ๋อคุณตาอยู่หลังบ้าน
ตายหลังบ้าน
คุณยายกินข้าวเช้าแล้วบ่นี่
ยัง
ยังเลยได้ยังข้าวเช้า
จ้ะ
<laughs> เนี่ย
ยังบ่ได้เบิ่งสำรับ
นี่คือโอ่งนะครับมื้อนี้เฮาว่าสิมาเบิ่งโอ่ง หลายปานใดป้านี่บอกราคาหน่อยครับนี่มัน
250
ใส่ครับพี่
150 บาทลูกเล็กค่ะ
ค่ะ ใส่หน่วยน้อยหน่วยใดครับ200
ให้เจ้าของไป
250
ตัวนี้250พี่น้องนี่ครับนี่ 250
อ่า อันนี้ก็280ไม่ถึง400
280
บาทลูกใหญ่
แต่ม้วนข้างล่างนี่นะครับนี่ ลูกเล็กลงมานี่
ก็นี่ ลูกเล็กอย่างนี้150 บาทค่ะนี่150
150
บาทสวยๆ
สวยๆ150
ค่ะถ้าจะเป็นบ้านๆนู้นก็ไม่แพง บ้านเดิมๆเราก็มี
นี่ครับแบบบ้านๆนี่บ้านๆหน่วยละเท่าไหร่ครับบ้านๆนี่
เดิมๆค่ะ ขาย 120 บาทจ้า
120
ค่ะ ลูกเล็กๆนะ60
บ้านๆเนี่ย
บาทเห็นไหม
ลูกเล็กๆก็มีด้วยครับพี่น้อง
ข้างบนนั้น90 บาท
จังซี่เลยครับป้าจังซี่เลย
จ้า90ค่ะ
ตัวนี้90เนาะ
ค่ะ
ว่าสิมาเบิ่งกับแบบบ้านๆบ้านๆคือโบราณเฮานี่แหละครับเบิ่งแบบเอาแบบ
อย่าลืมเลย
มันเป็นแบบโบราณแน่นอนนี่เนาะแม่นบ่
อย่าลืมเด้อนี่เด้อ หามาแต่หน่อยแต่เล็ก
เขาเอิ้นหยังนี่ผู้ขี้ย่าง
คู่
เคินคู่ขี้ย่าง
บ่ ผู้ขี้ย่าง
คู่ขี้ย่างพี่น้องนี่แต่ก่อนเคยใส่อยู่เด้แต่ สมัยเป็นเด็กหน่อยพ่อเพิ่นสานแล้วเพิ่นไปเอาขี้ย่างเอาขี้ซี่ผสมขี้ย่างนะ
เออ
นี่เด้บ่แม่นบ่
มาเฮ็ดคู่ขี้ย่างครับไปหาบน้ำ
จ้ะ แม่นค่ะ
มากินเสยเลยนี่
หาบละ เป็น
โอ้ยยานมันเผือดยานมันเผือดก็เอาอันใบตองโยนใส่ถังน้ำลอยมา
โอ
มันจังจะบ่เผือดเพิ่นว่า
้ เคล็ดลับ
ผู้เฒ่าพาเฮ็ด
แม่น
อันนี้หาบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
เพิ่นหาบแล้วเพิ่นก็เอาอันใบตองโปกทางหน้ามันแม่นบ่
อืมบ่ให้น้ำ
โปกทางหน้าน้ำมันก็จะบ่เฟียดนะ
บ่ให้น้ำมันก็เชาะออก
เออ จะบ่เฟียด คู่นี่หลายปานใดหาบนี่หลายปานใดครับนี่
คู่นี่450 บาทจ้า
คู่นี่ 450แถมไม้คานพร้อมแม่นบ่
ไม่ข้านต่างหากค่ะ
<laughs> ไม้คานต่างหากนะครับ <laughs>
ไม่ข้านก็50 บาทเท่านั้นล่ะบ่แพงดอก
ไม้คาน50 บาทคู่นี้500เนาะเทิงไม้คานด้วยหยังเนาะ
จ้าแม่น
ลองใส่ผ้าถุงแล้วก็หาบแบบสมัยโบราณเบิ่งพี่น้องน่าจะงามอยู่เดะผมว่า <laughs>
จัดไป ย้อนยุค
มีหลายพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเบิ่ง หลายอยู่ครับผู้ใดมัก
นี่ของดีเด้อนี่เด้อ นี่แกน
ใส่
เป็นบ่เป็นบ่
นี่ครับแค้นครับพี่น้อง
อันนั้นไปเป่าใส่หมอลำจ้ะ
แค่ เอาเป็นอยู่บ่แม่ลองเบิ่งดิ เอาไปไว้บ้านก็ดีเด้พี่น้อง
เป่าใส่หมอลำ
ผู้ใดชีวิตที่ ฮู้ว่าเจ้าของมันขาดแคลนนะครับเอาไปใส่มันก็ชีวิตจะบ่ได้ขาดแคลน <laughs> ชีวิตจะได้อุดมสมบูรณ์นะ เป็นสิริมงคลเด้ครับแค้นนี่
ขาดแคลน
แค้นหนึ่งกระบวยหนึ่งติ๊บเข่าหนึ่งครับไปไว้บ้าน น้ำเต้าหนึ่งครับ เป็นสิริมงคล เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งซะก่อนนะครับ ว่ามีหยังแหน่ สิได้หยังมาแต่งสวนมื้อนี้ มีของพี่น้อง
ตึ้งตรงได้หรอ ตึ้งตรง
เขางานฝีมือเนี่ย
อันนี้ผู้เฒ่าบ้านบักไม้ค่ะ
เพิ่นลงแหลกบ่นี่
อันถ้าเกิดนิดนึงข้างนอกค่ะ
โอ้ ข้างในบ่ได้มา
บ่
โอ้ ไคอยู่ คืออยู่มันนั่นเจ้าของบ้านป้าเพิ่นเอาให้ มันทาข้างในบ่ใส่เข้าบ่ได้
นี่ป้าแนวนี้หลายปานใดครับนี่ ราคาหลายปานใดครับนี่
ใช่จ้ะ
นี่ทั้งตัวนี้ครับ
โอ้ หม้อบ่คะ โอ้ นี่ รุ่นนี้สิประมาณ
มันเป็นหม้อแม่นบ่
หม้อ เพิ่นเอิ้นหม้อต้มยาค่ะ
โอ้ หม้อต้มยา สมัยโบราณเนาะ เพิ่นมักจะไปต้มยาเนาะ
ค่ะ
หม้อต้มยาสมัยโบราณครับ นี่ ต้มยา มีฝาปิดนำเด้พี่น้อง ฝาปิด
ฝาปิดค่ะ สากหินก็มีเด้อ ผู้ใดสากหักกัน
ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวเก่งเนาะ
มีครกแล้วสากหักกัน มาเอาตัวนี้ไปใส่ได้
จ้ะ อันครกใหญ่นี่ ครกใหญ่นี่ เบิ่งมาบอก ฮะ ตัวนี้
ผู้ใดสิเป็นเจ้าของเนาะ ครกใหญ่นี่เนาะ
โอ้ย พี่น้อง
ผู้ใดสิเป็นเจ้าของ
ตำบักหุ่งเลี้ยงเบิดหมู่บ้านนี่นี่ <laughs> ตำเลี้ยงได้เบิดหมู่บ้านเลยครับนี่
ตัวนี้คืออันนี้หยัง
สาก
โอ้
ค่ะ เพิ่นให้ตั้งโชว์ แต่ว่าถ้าจะไปใส่ก็ต้องตัด
ต้องตัดตัวนี้ออก โอ้ นี่ใส่คู่กับตัวนี้นี่
โอ้ สากใหญ่ ครกใหญ่
เอาตำตำก่อน พอดีเลย
อันตัวนั้นจะเป็นไม้
ตัดดีเนาะ
ไม้บักเข่งน่ะนะ
เป็นตาตำดีแฮง
โรงงานอันนากระแซงเพิ่นเฮ็ดได้อันหนึ่ง เพิ่นก็เอามาให้
ไม้เข่ง พวกเราเอารุ่นใดไปเนาะมื้อนั้น มันต้องเอารุ่นนี้ไปไว้เนาะ
เอารุ่นใหญ่
เอ้ย มื้อนั้นเอารุ่นนี้ไปเนาะ ต้องเอารุ่นนี้ เพราะว่าล้างแต่สิล้างยากเนาะ โอ้ รุ่นนี้ก็ได้
แต่ผมว่างามอยู่พี่น้อง โอ่งงามอยู่ครับ
โอ้ย ตำดีแฮง
ถ้าหน่วยใหญ่ๆนี่ ป้านี่คู่หนึ่งหลายปานใดครับนี่ หน่วยใหญ่นี่
โอ้ หน่วยใหญ่ ลูกละ 400 จ้ะ
คู่หนึ่งก็ 800
จ้ะ
เนี่ย
มีใหญ่สุดสองลูก สองลูกค่ะ ได้มาแค่สองลูก
นี่แม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
เวลาล้างเขาก็เอาน้ำใส่ เขาก็ขวดออก มันใหญ่ ใหญ่แฮง
ร้านเพิ่นของหลายพี่น้อง
มันเป็นตาฮักแฮง
ปลาตัวหนึ่ง
เออ เดี๋ยวมันกันหน่อยเหรอ อุ้ย มันสิบ่แคบโพดบ่ลูก ให้เพิ่นอยู่กว้างๆ เลยเด้อ เพิ่นลอยไปไกลๆ เลย
สมุนไพรเด้อ อย่าลืมสมุนไพรเด้อ
สมุนไพรกับน้องสวนสวรรค์ค่ะ
ใส่สมุนไพรบ่
โอท็อปสวนสวรรค์ค่ะ
โอ้ ใส่ ยกขึ้นเบิ่งเบิ่ง
ตัวนี้ของ
ใส่
น้ำมันไพลเหลือง
โอ้ น้ำมันไพลเหลือง
น้ำมันไพลเหลือง
เออ
เขียว
น้ำมันเขียว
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 ลูกประคบเบิดแล้ว
เออ
ตัวนี้ก็คือ
ยาดม
น้ำมันเหลือง
คือยืดไกลแท้
ด้วยสายตา
แล้วตัวนี้น้ำมันเขียวคนใส่
ค่ะ หอม
แม่น
หอม หอม อันแม่ลูกอ่อนก็มียาน้ำนมด้วยค่ะ
เอาบ่ มียาน้ำนมบ่
ป้าเปิดทุกมื้อเลยเนาะครับเนาะ
เปิดทุกมื้อ
เปิดทุกมื้ออยู่เนาะ
6 โมงเช้าถึง ครับ 2 ทุ่มค่ะ
ป้ามีหยังจะฝากอยู่บ่ ฝากพี่น้องเฮาอยู่บ่ พอจะปิดคลิปแล้วนะครับ
เออ ผู้ใดอยากได้เครื่องยกเสาเฮือน หรือว่าขึ้นบ้านใหม่ก็แวะมาได้ค่ะ
โอ้ เครื่องยกเสาเฮือนก็มีเนาะ
ค่ะ
มีครบหมดทุกอย่าง มีหลากหลายพี่น้อง
หรือจะเอาพ่อพราหมณ์ก็ยังได้เลยค่ะ
โอ้ <laughs> มีฮอดพ่อพราหมณ์ครับ แถมพ่อพราหมณ์ให้นำ
เออ
ครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเบิ่ง
มา
ครับ
เออ
มาได้ครับ มาหาเพิ่นได้ เพิ่นเปิดทุกมื้อเนาะป้าเนาะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับ
เปิดทุกวัน เปิดฮอดจักทุ่มครับ
6 โมงฮอด 2 ทุ่มค่ะ
ฮอด 2 ทุ่มนะครับ 6 โมงเช้าฮอด 2 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
มาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ
ค่ะ
มีเงินหน่อยเงินหลายก็คุยกับเพิ่นได้
ค่ะ ยินดี
ครับผม ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ มาเบิ่งในยูทูบนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมอ้ายหำ เดชอุดม มื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยสุผู้สุคนครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เอาว่าเบิ่งค่ะ
ซื้อเชือกแน่
เชือกหยัง
เชือกแล่นว่าว
เอามาเลยค่ะ หนูจะเอาเบอร์